สวัสดีครับ เจอกันอีกเช่นเคยครับ ช่องประสานเผือกงามครับ วันนี้มีเมนู เบาๆอีกเช่นเคยครับ วันนี้มีเมนู ทอดลูกชิ้นเนาะมีลูกชิ้น ปลาเห็ด ลูกชิ้นปลาระเบิด แล้วก็ลูกชิ้นธรรมดาเนาะทอดนี่ FC ได้รับชม วันนี้กินกันง่ายๆอีกแบบลุงนั้นนะ สไตล์ของลุงนั้นนะกินง่ายทานง่าย ผักแอมมีกระหล่ำแตงมะเขือเปราะ เนาะพร้อมกับน้ำจิ้ม ก็ขอขอบคุณครับ FC นะครับที่เข้ามารับชมวันนี้ขออนุญาตใส่แว่นหน่อยนะครับ เพราะเมื่อคืนนี้ลุงนั้น นั่ง ตอบคอมเมนต์นะถึงเที่ยงคืนรู้สึกว่าปวดตา สายตาไม่ค่อยจะดีด้วยครับนะฮะนี่ <coughs> เหมือนให้ดูแว่นนะครับ นะ แว่นลุงนัน ตาไม่ดีนะครับ แต่ลุงนั้นก็ใส่ไม่ค่อยจะติด แว่นนอกจาก คอมเมนต์บรรดา FC ถึงจะใส่ แต่เมื่อคืนคอมเมนต์ไปถึงเที่ยงคืนโอ้โหปวดตาครับ เช้านี้ก็ต้องใส่แว่น ขอขอบคุณ FC นะครับที่เข้ามารับชมกัน นะ ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องทาง ต่างประเทศ หรือเพื่อนเพื่อนบ้านนะครับที่อยู่บ้านใกล้เรือนเคียงสปป.ลาว กัมพูชาเวียดนาม นะครับที่เข้ามารับชมและมาติดตามคลิปของลุงนันก็ขอขอบคุณนะครับ นะฮะเรามีเพื่อนเยอะๆดีครับนะครับ พยายามสร้างสรรค์สร้างเพื่อนให้เยอะที่สุดนะครับ เพื่อนนะฮะ เรามีเพื่อนเยอะๆมันก็มีความสุขครับนะฮะ เรามาคอมเมนต์หาเราเราก็คอมเมนต์ไปให้เขา เขามาติดตามเราเราก็ติดตามให้เขาเนี่ย เนาะ เราผูกเพื่อนมาเยอะๆครับนะฮะ ไม่ใช่ว่า เปรียบเสมือนนะครับบ้านใกล้เรือนเคียงกันเนี่ยสี่หลังห้าหลังเนี่ยครับ เนี่ยอยู่บ้านนี้หลังบ้านนี้หลังบ้านนี้หลังรอบบ้านเราไปหมด เราเป็นคนที่ไม่พูดกับคนเลยไม่พูดกับเพื่อนบ้านเลย และไม่รู้จักเพื่อนบ้านเลยเนี่ย เขาจะรู้จักเราไหมครับแล้วก็จะให้ความสนใจเราไหมครับ เราต้องพยายามสร้างสรรค์นะฮะสร้างเพื่อนให้เยอะที่สุดนะครับ พยายามครับนะสร้างสรรค์สร้างเพื่อนเพื่อน เราต้องสร้างเพื่อนนะฮะเพื่อนที่ดีเราก็มีเยอะแยะไปหมดครับ นะครับมันอยู่ที่ใจเรานะครับ ใจเราดี เราสร้างความดี ความดีมันก็ต้องตอบเข้ามาหาตัวเรา ไม่ใช่เราคิดไม่ดี นะฮะ สิ่งดีๆไม่มีนะครับที่จะเข้าไปหา นะครับพยายามนะ ธรรมพระเขาก็สอนไว้ว่านะครับ คนเรา อย่าสร้างเวร ซึ่งกันและกันเลยครับนะ จงหันหน้าเข้าหากันนะครับความสุขจะได้มีเนาะ อย่าไปคิดว่าคนนู้นอย่างนี้คนนั้นอย่างนั้นเนาะมันไม่ดีแล้วครับ พยายามสร้างเขาไว้ครับเพื่อนสร้างเขาไว้ นะครับเพื่อนดีเยอะครับ ไม่ใช่ไม่มีครับเพื่อนที่ดีๆเยอะครับ น้อยคนครับที่จะไม่ดีดีทางนั้นครับเราสร้างเข้าไปครับเพื่อน นะ เพื่อนที่แสนดีเพื่อนที่รัก เนาะ เราสร้างไว้เยอะๆนะ เพื่อนเนี่ยแล้ว เอาไปคอมเมนต์หาเขาเขาเข้าคอมเมนต์หาเราแล้วก็คอมเมนต์ตอบอย่างเงี้ย เนาะเราสร้างสรรค์ไว้นะครับไม่ใช่ว่าอยู่ตัวคนเดียวนะครับเราดังแล้ว เราภูมิใจไม่ใช่ครับพยายามสร้างไปเรื่อยๆสร้างเพื่อน นะครับ อันนี้ผมก็ไม่ได้ว่าใครนะครับผมพูดถึงตัวผมเองเนาะ เอาละครับขอบคุณครับ FC นะครับทุกท่านนะครับที่เข้ามา รับชมคลิปผม และมาให้กำลังใจผมผมก็ให้กำลังใจเพื่อนๆนะครับ ขอให้ประสบความสำเร็จทุกคนเลยครับที่ นักทำ YouTube นะครับไม่ว่าจะเป็นมือใหม่มือเก่า ลุงนันเป็นช่องน้อยๆนะครับยังไม่มีอะไรเลย นะครับไม่มีอะไรแล้วครับ สร้างเลยกล้อง ตัวเดียวนะครับถ่ายทำเอง ศึกษาเองนะครับ ลุงนันก็พยายามศึกษาหาเพื่อนหาฝูง ไปในทาง YouTube บางท่านก็ตอบสนองเราบางท่านก็ไม่ตอบสนองเราเราก็ไม่ว่ากันนะครับอย่างนี้เนาะ แล้วแต่นานาจิตตังของเรา แต่พยายามครับสร้างเขาไว้เพื่อนฝูงนะรักกันนะครับ นะถึงเราจะเป็นช่องเล็กๆนะแต่เราก็ยังภูมิใจครับภูมิใจ เอาครับมาทานกันได้เลยครับมาทานอันนี้อาหาร ว่างๆเนาะว่างๆอาหารเบาๆ เนาะ2 วันแล้วครับไม่ได้ทานข้าวเลย ทานแต่ของเบาๆเนี่ยอ่ะมาทานกันเลยครับแล้วครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะทานมาเยอะนะครับเดี๋ยวจะยาวไปเนาะ FC จะเบื่อ ก็ทานกันแค่พอประมาณ ถ้าจะให้หมดเนี่ยคงไม่หมดนะครับ นะอ่ะมาทานกันได้เลยครับ เนาะน้ำจิ้มอย่างดี อ่ะมากินกันเลยเนาะ FC ทานด้วยกันครับ สุดยอดครับ สุดยอดมากๆเลยครับ เนาะ ทำอะไรก็อร่อยกินอะไรก็อร่อยไปหมดมาอีกแล้ว นี่ถุงเงินถุงทองมาหาอีกแล้ว ชอบออกคลิป เนี่ยชอบ ออกหน้ากล้องเนาะ เป็นไงจะกินอะไร มา อร่อยครับอร่อยมากๆเลยครับเนาะ วันนี้อาจจะ นิดหน่อยนะครับกินนิดหน่อยเพราะว่ากิน เยอะจัดเดี๋ยวก็คลิปมันจะยาว FC ก็จะเบื่อกันเนาะ อร่อยครับอร่อยมากๆเลยครับ เหมือนมาอันนี้ไม่ เนี่ยมา มาลูกมา เดี๋ยวมา อันนี้มานั่งนี่บังหน้ากล้องลูกมานั่งนี่นั่งนี่บังหน้ากล้องบังหน้ากล้อง บังหน้ากล้อง งอ มา มา อะไรลูก เอาสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะครับ เนาะไอเหมียวมัน มาบังหน้ากล้องซะแล้วเหยียบหน่อยลูกบังหน้ากล้อง มันเข้ามาบังหน้ากล้อง มันเนาะก็จบแค่นี้เนาะ เดี๋ยวกินต่อที่หลัง คลิปหน้าเจอกันใหม่สำหรับคลิปนี้ก็ ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ้งและกดติดตามให้ผมด้วยครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆออกสู่สายตาบรรดา FC นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับเพราะว่าผมเกริ่นไปหัว ก่อนหัวคลิปนะฮะ มันยาวมากครับนะ เกริ่นไปตั้ง 4-5 นาที กลัว FC จะเบื่อก็เลยขอจบแค่นี้ครับบ๊ายบายครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ นี่ครับเหลือเยอะเลยครับเดี๋ยวกินต่อ